เบรกแทบอยู่ บอยบอกแถวนี้กัดดี
แค่นี้ก็ดีมันมีที่ตีตรงไหนเนี่ยมีแค่ตรงนี้ นะ มันมีที่ลงตรงนี้ เพื่ออะไรวะนะ น้ำกระเพื่อมข้างหน้านะ
ไม่รู้อะ หน้าเลยนะ
มันมีที่ลงตรงไหน อ่ะแล้วกลับบ้านไปย้อนหลัง
อุ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ปุ๋ย จริงๆว่ะ เป็นโลอ่ะ <laughs> ปลายางโอ้โห
เดี๋ยวไปงอ
โอ้โห ตึกขนาดนี้ <laughs> จริงๆว่ะ มันตึก ปลามันหลอ โอ้ยเหยื่อยางจัดเต็มครับผม มันตึก หวานจนวินาทีสุดท้ายฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยจริงๆเฮ้ย กัดดี เหยื่อยางจัดเต็มครับผม ตัวสุดท้ายว่าจะกลับบ้านแล้วโอ้โห ซัดซะเต็มข้อเลย เนี่ยครับ เห็นเหยื่อไหมเหยื่อผมพังหมดแล้วเนี่ย ไซส์ตัวนี้น่าจะร่วมเกือบโลครับ ใกล้เคียงเอากล้องถ่ายไปเนี่ย โอเคฝากไว้ด้วยครับผมเจ้าเหยื่อยางจัดเต็มครับผมเดี๋ยวให้ดูปลากันวันนี้ เยอะนะ เยอะมากโดนเหยื่อยางเนี่ยเยอะมาก แล้วไม่น่าจะตายด้วย
ซ้ายสวยๆ
เดี๋ยวมันปลดง่ายถ้าเกิดใส่เบ็ดอย่างเงี้ย โอ้โห ดูสองกำมือสองกำมือ <laughs> ดู เปิดถังให้หน่อย โอ้โหดูดิโอ้ยเต็มอายาเต็มถัง ดูครับ โหมีร่วม30กว่าวันนี้ ตึกใกล้ๆนะน้ำน้อยๆครับ ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะน้ำเริ่มลงแล้วก็ น้ำน้อยน้ำใส ปลาจะกัด ค่อนข้างที่จะง่ายครับผมตอนนี้ โอเคครับผมกลับบ้านดีกว่า <laughs> สุดยอดมากครับผม